สามเทคนิคเลือกลิปสีนูดยังไง ให้ไม่ป่วยค่ะ เทคนิคแรกนั่นก็คือ เราต้องไม่เลือกสีที่อ่อนจนเกินไป ก็คือยังไงล่ะคะทำไมทอฟฟี่ถึงบอกว่าทำไมไม่เลือกสีอ่อนจนเกินไป ทั้งๆที่อยากใส่สีนูดสีนูดก็เป็นสีเนื้อไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า ถ้าเราเนี่ยเป็นสาวเอเชีย เราโครงหน้าไม่ได้ชัดเหมือนพวกคอเคซอยหรือว่าสาวฝั่งยุโรปหรือว่า คนที่มีเชื้อสายที่เป็นสาวฝรั่งสาวสายฝออย่างเงี้ยเขาโครงหน้าชัดมากตาลึกตาคมจมูกเป็นสัน แล้วก็คือเบ้าหน้าเนี่ยมองจากด้านข้างคือมีความสูงนูนต่ำชัดมากๆ สาวแขกสาวอะไรก็ชัดมากๆ เราเป็นสาวเอเชียเนี่ยบางครั้งเนี่ยตาเราอะพูดตรงๆเลยตาเราจะโปนขึ้นมาเพราะเราอาจจะแบบว่า มีความแบบผสม ความแบบ เป็นสาวหมวยนิดๆอะถ้าเราไปเอาแบบว่า ไปเอาลิปสีนูดที่แบบนูดมากเกินแล้วโครงหน้าเราไม่ได้ชัดตาเราไม่ได้คมจมูกเราไม่ได้โด่งขนาดนั้นเนี่ยหน้าเราก็จะป่วยได้ค่ะ เพราะว่า เราเนี่ย มีมีความค่อนข้างความโครงหน้าที่ หน้าเด็กเราอาจจะได้เปรียบตรงหน้าเด็กแต่ว่าความคมชัดเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องเลือกสีนูดที่ไม่ได้ทำให้หน้าเราป่วยจนเกินไปค่ะ ข้อสองนั่นก็คือเราต้องลงรองพื้นเข้มอีกนิดค่ะทำไมเราต้องลงรองพื้นเข้มอีกนิดรู้ไหมคะเพราะว่า สีปากเราอะอ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ขึ้นกล้องเนี่ยเราก็ต้องลงรองพื้นเข้มอีกนิดนึง อย่างวันนี้ทอฟฟี่ก็ลงรองพื้นเข้มเพราะว่าเราทาปากสีอ่อนเราก็ต้องให้อย่างอื่นมันดูเข้มขึ้นมาค่ะ ข้อที่สาม ตาต้องคมชัดค่ะ เพราะว่าถ้าปากเราจางตาเราต้องคม เพราะว่าเราจะได้มาดึงซีนตรงที่หน้าเราให้มันมีความ balance กันตรงนี้ชัดตรงนี้อ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตาเราแต่งอ่อนแล้วปากเราก็แต่งอ่อนอีก มันก็จะอ่อนไปหมดไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยเราออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปัง ออกกล้องยังไงให้ตาสใครที่อยากรู้เคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ อะไรส่วนตัวเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ แล้วทอฟฟี่จะเอาเคล็ดลับเทคนิคดีๆ ส่วนตัวมาบอกให้กับทุกคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการ private coaching หรือว่าปรึกษาส่วนตัวก็ทักไปได้ที่ inbox นะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะทอฟฟี่มีคอร์สดีๆหลายคอร์สจะมาบอกเพื่อนๆเลยค่ะ